ถ้าคุณเบื่อกับความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้ จะฟ้องศาลก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายและเวลาที่เสียไป วันนี้จะนำคุณผู้ชมไปรู้จักกับบทบาทของสคช ที่จะช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้จบลงด้วยดี เพื่อคืนความสงบสุขให้สังคมโดยไม่ต้องเป็นคดีความ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายการ สามนาทีกับอัยการแผ่นดิน
ในกรณีนะคะที่ประชาชนนะคะมีข้อพิพาทหรือว่าข้อขัดแย้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญากู้ยืมเงิน ในเรื่องของที่ดิน หรือว่าในเรื่องของทรัพย์มรดกนะคะที่อาจจะมีการแบ่งทรัพย์แบ่งปันทรัพย์มรดกกันไม่ลงตัว ในกรณีที่เรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้แล้ว ลูกหนี้ก็ไม่ยอมชำระหนี้คืนอย่างเงี้ยนะคะ การนำคดีขึ้นไปสู่ศาลนะคะก็อาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจจะเสียเวลามากๆเลยนะคะในการที่จะต้องมีการต่อสู้คดีกันในชั้นศาลนะคะ ในกรณีที่ยังอาจจะยังไม่มีความพร้อมนะคะในเรื่องของกำลังทรัพย์ในการที่จะ ที่จะดำเนินคดีในชั้นศาลนะคะ ก็สามารถจะไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายใกล้บ้านของท่านได้เลยนะคะ โดยท่านสามารถจะเดินทางเข้าไปพบกับพนักงานอัยการ แล้วก็สามารถจะนำเรื่องที่ท่านประสงค์จะไกล่เกลี่ยแจ้งกับพนักงานอัยการได้เลย ซึ่งในกรณีที่ หากเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานสามารถจะรับไกล่เกลี่ยได้นะคะสำนักงานก็จะรับเรื่องของท่านไว้ แล้วก็สำนักงานก็จะเชิญคู่กรณีฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อเข้าร่วมกระบวนการในการไกล่เกลี่ยและระงับข้อพิพาทนะคะ โดยการให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะก็ไม่คำนึงถึงรายได้หรือว่าฐานะนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้หรือว่าฐานะใดนะคะ ก็สามารถจะมาขอรับความช่วยเหลือได้ค่ะ ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยและระงับข้อพิพาทนะคะ ก็จะทำให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ ได้รับผลประโยชน์ ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเป็นการผ่อนปลนให้แก่กัน ซึ่งจะแตกต่างจากการนำคดีไปฟ้องที่ศาลนะคะ เพราะว่าหากมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลนะคะ ก็คือศาลจะต้องพิพากษานะคะ ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ฝ่ายใดเป็นฝ่ายแพ้คดีนะคะ ดังนั้นการไกล่เกลี่ยแล้วก็ระงับข้อพิพาทก็เป็นทางออกอย่างนึงนะคะ ที่จะทำให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ต้องเสียผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ก็ถือว่าเป็นการวินวินทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ในกรณีที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะคะ สามารถจะเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ตกลงข้อพิพาทกันได้นะคะ พนักงานอัยการนะคะ ก็จะจัดทำสัญญาประนีประนอมยอมความให้นะคะ ซึ่งสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวนะคะ ก็จะมีผลบังคับได้ตามกฎหมายนะคะ ซึ่งหากว่าคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ผิดสัญญานะคะ คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถจะนำสัญญาดังกล่าวนะคะ ฟ้องคดีขึ้นสู่ศาลได้ ซึ่งสัญญาประนีประนอมยอมความ ที่ได้ทำขึ้นนะคะ ก็ถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะคะ ที่สามารถจะฟ้องบังคับให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งสามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ค่ะ ในกรณีที่ประชาชนนะคะมีความสนใจที่จะเข้ารับบริการของสำนักงานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะ ก็สามารถจะเดินทางเข้ามายังสำนักงานในการใกล้บ้านของท่านได้เลยนะคะ โดยไม่ต้อง เสียค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ เป็นการให้บริการปรึกษาได้ ให้กับประชาชนโดยไม่คิดค่าธรรมเนียมเลยค่ะ